สวัสดีครับ ห้า นาทีเติมเต็มความรู้ภาษาจีนกับผมครูหยางหยางปังหยุนนะครับ พวกเราครับวันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนง่ายๆนะครับสำหรับน้องๆ หรือว่าพี่ๆ คนไหนที่เป็นมือใหม่อยากฝึกพูดภาษาจีนนะครับ ลองมาฟังดูคำว่า开玩笑ที่แปลว่าล้อเล่นสามารถแยกออกเป็นได้สามคำแต่ละคำมาจากคำว่าอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับ ภาษาจีนคำว่าล้อเล่นใช้คำว่า开玩笑แปลว่าล้อเล่นนะภาษาไทยมีแค่สองพยางค์ถูกต้องไหมล้อเล่นแต่คนจีนมีสามพยางค์开玩笑อีกทีนึงนะครับ开玩笑นะครับมาจากคำว่าอะไรบ้างดูนะครับคำที่หนึ่งมาจากคำว่า开开ตัวนี้แปลว่าเปิดหรือแปลว่าขับก็ได้อ่านตามครูหยางนะครับ开开นะใครอ่านคาราโอเกะได้อ่านคาราโอเกะก็ได้นะครับถ้าไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อน开นะถ้าใครอ่านพิงได้เคอไอ开แปลว่าเปิดนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเปิดประตู开门เปิดประตู开门นะฮะแปลว่าเปิดใช่ไหมฮะ开电视เปิดโทรทัศน์开电视เปิดโทรทัศน์แต่ถ้าแปลว่าขับอย่างเช่น开车ขับรถ开车ขับรถนะคุณพ่อขับรถป้าป่า开车คุณพ่อขับรถเห็นไหมครับในกรณีนี้แปลได้ทั้งขับและแปลได้ทั้งเปิดนะ开门เปิดประตู开车ขับรถเห็นไหมครับเปิดแปลได้ทั้งคำว่าเปิดและขับต่อไปหวานหวานอีกครั้งหนึ่งนะครับหวานหวานแปลว่าอะไรหวานแปลว่าเล่นหรือแปลว่าเที่ยวนะครับอย่างเช่นเธอเล่นอะไร你玩什么คุณเล่นอะไร你玩什么คุณเล่นอะไรนะครับอันนี้แปลว่าเล่นหวานจี้ของเล่นหวานจี้ของเล่นอย่างเช่น妈妈买玩具คุณแม่ซื้อของเล่น给我ให้ฉัน妈妈买玩具给我คุณแม่ซื้อของเล่นให้ฉันใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันแปลว่าเล่นนั้นเราก็แปลว่าเที่ยวได้ด้วยอย่างเช่น我们去中国玩พวกเราไปเที่ยวประเทศจีนก็คือพวกเราไปเล่นที่ประเทศจีนก็คือไปเที่ยวนั่นเองนะครับดังนั้นคำว่าหวานแปลว่าเล่นหรือจะแปลว่าเที่ยวก็ได้อย่างเช่นเล่นสนุก好玩好玩吗สนุกไหมเล่นสนุกไหมนะครับ很好玩สนุกมาก很好玩สนุกมากนะครับจำง่ายๆว่าหวานแปลว่าเล่นหรือเที่ยวนะ妈妈带我们去清迈玩แม่พาพวกเราไปเที่ยวที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับต่อไปคำว่าเซี่ยวนะอันนี้อ่านว่าเซี่ยวเซี่ยวแปลว่าอะไรเซี่ยวแปลว่าหัวเราะหรือแปลว่ายิ้มหรือแปลว่าตลกนะครับอย่างเช่นเธอยิ้มอะไร你笑什么เธอยิ้มอะไร你笑什么อะไร什么อะไรเธอ你ยิ้มหัวเราะ笑อะไร什么你笑什么มีอะไรน่าตลก有什么好笑มีอะไรน่าหัวเราะมีอะไรน่าตลก有มี什么อะไร什么อะไร好笑น่าตลกเหรอ有什么好笑นะ你说笑话笑话ไปพูดเรื่องตลกนะ笑话话ที่เป็นคำพูดนะ笑话คือพูดตลกหรือว่าเรื่องตลกนั่นเองนะฮะ说笑话พูดตลกนั่นเองนะครับแต่ถ้าสามคำนี้มันมารวมตัวกันเมื่อไหร่ มันเป็นว่าล้อเล่น开玩笑แปลว่าอะไรล้อเล่นนะฮะก็คือเปิดเล่นตลกนะก็คือล้อเล่นนั่นเองนะครับ再来一次นะครับ开玩笑นะครับล้อเล่นนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าฉันล้อเล่น我ฉัน我开玩笑ฉันล้อเล่นนะครับฝึกพูดดูนะคำนี้เป็นเป็นอะไรที่เราใช้พูดกับเพื่อนหรือว่าใช้พูดกับคนที่เราสนิทกันได้แล้วก็บอกว่าฉันล้อเล่น我เอาประธานมาก่อน我开玩笑我开玩笑เธออย่าโกรธ你เธอ你อย่า别โกรธ生气โกรธ生气เธออย่าโกรธ你别生气สามคำนะครับเธอ你อย่า别โกรธ生气เธออย่าโกรธ你别生气ฉันล้อเล่น我开玩笑ฉันล้อเล่น我ฉัน我ล้อเล่น开玩笑เห็นไหม开แปลว่าเปิดหวานแปลว่าเล่นเซี่ยวตลกเปิดการเล่นตลกก็คือล้อเล่นนั่นเองนะครับอันนี้ผมสอนเทคนิคในการจำง่ายๆเปิดการเล่นตลกก็คือเปิดการในเรื่องของทำให้หัวเราะก็คือล้อเล่นนะครับอ่านตามครูอย่างอีกทีหนึ่งนะครับ开แปลว่าเปิดหรือขับ开แปลว่าเปิดหรือขับอย่างเช่น开门เปิดประตู开门เปิดประตู开学เปิดเทอมเปิดเรียน开学เปิดเทอมเปิดเรียน开始เริ่มต้นนะฮะ开车ขับรถ开车ขับรถต่อไปหวานแปลว่าเล่นหวานแปลว่าเล่น你们玩什么พวกคุณเล่นอะไร你们玩什么พวกคุณเล่นอะไร我们去พวกเราไป中国玩พวกเราไปเที่ยวประเทศจีนนะครับคำว่าหวานนะครับต่อไปคำว่าเซี่ยวแปลว่ายิ้มหัวเราะตลกได้เซี่ยวแปลว่ายิ้มหัวเราะตลกเธอล้อเธอหัวเราะอะไร你笑อะไร什么เธอหัวเราะอะไร你笑什么เธอหัวเราะอะไรนะครับต่อไปสุดท้ายคำว่าล้อเล่น开玩笑ล้อเล่น开หวานเล่นเซี่ยวยิ้ม เปิดเล่นยิ้มตลกก็คือเปิดการเขาเรียกว่าไงเปิดในสิ่งที่ทำให้คนตลกได้ก็คือล้อเล่นไอ้เนี่ย我开玩笑คำนี้เราได้ยินบ่อยๆนะเราลองฝึกพูดดูนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร just kidding ใช่ไหมภาษาจีนเรียกว่า开玩笑แค่เอาประธานมาเติมก็คือเติม我我开玩笑เห็นไหมครับไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมครับพวกเราคนไหนที่กำลังดูแล้วถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ เข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่าลืมนะครับครูหยางขอให้พวกเราช่วยคอมเมนต์ให้ครูที่ใต้คลิปนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหยางนะครับถ้ารับทราบแล้ว เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามที่สำคัญถ้าแชร์ได้ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ